Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2025 วันที่ 54 วิธีฟังเสียงพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สดุดี 25 ข้อ 8 ถึง 15 มาระโก 7 ข้อ 1 ถึง 30 อพยพ 33 ข้อ 7 ถึง 34 อพยพ 35 มีคนรู้จักคนหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบหน้า เมื่อผมเห็นเขาเดินตามถนน ผมมักจะข้ามไปอีกฝั่งเพื่อเลี่ยงไม่เผชิญหน้า แต่ในสัปดาห์แรกที่มหาวิทยาลัย ผมได้พบเขาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขามีใบหน้าที่เปล่งประกายและยิ้มแย้ม ผมเจอคนอื่นอีก 2-3 คนที่มีใบหน้าแบบเดียวกัน ซึ่งทำให้ผมรู้สึกระแวง แต่หลังจากนั้นไม่กี่เดือน ผมได้พบกับพระเยซูและตระหนักว่าใบหน้าของพวกเขาเปล่งประกาย เพราะได้ใช้เวลาอยู่กับพระเยซู เช่นเดียวกับโมเสส ที่ใบหน้าทอแสงหลังจากได้สนทนากับพระเยซูบนภูเขา พระเยซูตรัสว่า มนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวไม่ได้ แต่ต้องดำรงชีวิตด้วยพระวจนะทุกคำ ซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า เช่นเดียวกับที่เราต้องการอาหารฝ่ายกายภาพ เราต่างก็ต้องการอาหารฝ่ายวิญญาณ ที่มาจากการฟังเสียงของพระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างเราให้ประกอบด้วยจิตวิญญาณที่โหยหาพระองค์ เมื่อเราพยายามฝืนทำตามใจหรือความต้องการของตัวเอง เราจะรู้สึกอึดอัดในฝ่ายวิญญาณ เหมือนการใส่รองเท้าที่ไม่พอดี แต่เมื่อเราดำเนินชีวิตในการนมัสการและเชื่อฟังพระเจ้า พระองค์สัญญาว่าเราจะพบความอิ่มเอมและสันติสุขภายใน ไม่ใช่ว่าชีวิตจะง่ายขึ้น หรือไม่พบอุปสรรคปัญหา แต่เราจะสามารถก้าวต่อไปได้อย่างมั่นใจ เหมือนได้สวมรองเท้าที่พอดีกับเท้าของเรา พระเจ้าทรงนำทางเราผ่านการสั่งสอน และให้เราเติบโตขึ้นผ่านการไว้วางใจ แม้เราไม่สมบูรณ์แบบ แต่เรามีใจถ่อมลง พระองค์จะทรงนำเราไปในทางที่ถูกต้อง ทางของพระองค์ล้วนเต็มไปด้วยความรักมั่นคง และความสัตย์จริง พระองค์จะไม่นำเราไปในทางที่ปราศจากความรักหรือความสัตย์จริง ในพระกิตติคุณมาระโก เราเห็นว่าพระเยซูทรงให้ความสำคัญกับพระวจนะของพระเจ้า เหนือประเพณีทั้งปวง พระองค์ทรงตำหนิพวกฟาริสีที่ใช้ระเบียบประเพณีเป็นข้ออ้างในการหลีกเลี่ยงที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้า พระองค์ทรงเน้นว่าพระเจ้าทรงสนพระทัยที่หัวใจมากกว่าการกระทำภายนอก ในพระธรรมอพยพเราเห็นความสัมพันธ์พิเศษระหว่างโมเสสกับพระเจ้า โมเสสพูดคุยกับพระเจ้าเหมือนอย่างมิตรสหาย สิ่งที่เขาปรารถนามากที่สุดคือการได้อยู่ในที่ประทับของพระเจ้า และพระองค์ทรงสัญญาว่าเราเองจะไปกับเจ้า และให้เจ้าได้พัก พระสัญญาข้อนี้ยังเป็นจริงสำหรับเราในวันนี้ โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจึงสามารถสัมผัสการทรงสถิตของพระองค์ และรับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนพระฉายาของพระองค์มากขึ้นทุกวัน ลองใคร่ครวญดูสักครู่ในวันนี้ว่า อะไรบ้างที่เป็นอุปสรรคขัดขวาง ไม่ให้เราได้ยินเสียงของพระเจ้าในชีวิตประจำวัน ในเมื่อพระเจ้าทรงปรารถนาจะพูดกับเราตลอดเวลา ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงใส่ใจคนเล็กน้อยเช่นเรา ทรงปรารถนาจะพูดคุยและมีความสัมพันธ์กับเราเหมือนมิตรสหาย ขอทรงโปรดช่วยให้เราได้ยินเสียงของพระองค์อย่างชัดเจน และดำเนินชีวิตในทางของพระองค์ ด้วยหัวใจถ่อม ขอทรงเปลี่ยนแปลงเราให้เหมือนพระองค์มากขึ้นทุกวัน อธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง3ส่วน ได้แก่ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้จะช่วยท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ